เมื่อตังค์ไม่พอนะคะ ก็ต้องแลกเพิ่มนะคะ
ครับ
นี่จากนั้นก็หมุน
ลายอะไรเอ่ย
แกะพร้อมกันเนาะ
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่อุ๊กอิ๊กนะคะ
น้าโอนะครับ
วันนี้นะคะเราจะมาทำภารกิจแกะกาชาปอง
นี่ของเกาหลีของเรานะครับยังอยู่นะครับ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะหมดแล้วนะคะ
ครับสตอรี่เกาหลีเราใกล้หมดแล้วครับ
เพราะว่ากาชาปองเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยอยากมากตั้งแต่ก่อนไปแล้วใช่ต้องมีเอางี้เลยดีกว่า
หมายถึงว่าไปเมืองนอกเราก็ต้องอยากไปเล่นอันเนี้ย
ไปดูภาพที่เราไปหมุนกาชาปองกันที่เกาหลีเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าตู้นะคะ มีเครื่องแลกเหรียญด้วยเดี๋ยวเราจะมาหยอดนี่บนนี้เลย
โอ้โหรวยขนาดนั้นเลย
เครื่องแลก
พี่มีเหรียญนะครับ มีเหรียญนะครับ
อะไรนะคะ ไม่มีค่ะก็เลยมาแลก
ก็ต้องแลกเหรียญพี่จะเล่นกี่บาท
5,000
5,000 วอน
นี่แบงค์5,000
5,000ก็จะได้10 เหรียญเลยนะครับ
นี่
นี่คือเหรียญ500 วอน
อันแรกนะคะ จะดูมาเวลเนาะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายนะคะ ต้องใส่ยังไงคะ ใส่ทีละ4 เหรียญเลยเหรอคะ
ครับแล้วหมุนขึ้นว่าครับ ใส่1 2 4แล้วหมุนอย่างนี้นะครับ
นะ นี่แต่ยังไม่บอกว่าได้อะไร เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน อันที่สอง เอาซาริโอนะคะ
ไหนไหนนึกหน่อย โอ้ยเป็นที่คล้องเหรอ
ใช่
ไว้คล้องแท็กกระเป๋าน้าโอพอดีเลยอ่ะ
ไม่ใช่แล้วนะโอของพี่อุ๊กอิ๊กอันนี้น่ารักของจริง
ใส่ 4 เหรียญเหมือนกันนะครับ
นี่จากนั้นก็ม้วน เก็บแล้ว
สองอันแล้วไม่บอกเลย
เมื่อตังค์ไม่พอนะคะ ก็ต้องแลกเพิ่มนะคะ เมื่อกี้แลกไป 5,000 นะคะแลกอีก 1,000 นะคะ
ไม่สาแก่ใจ ใส่ไปเป็นหมื่นวอนเลยครับ
มา ไข่ขี้เกียจก็มีนะเนี่ย เอาไข่ขี้เกียจก็น่าเล่นนะโอเป็นพวงกุญแจที่แบบว่าจิ้มไข่ในแบบต่างๆอ่ะ
อ๋อ เหมือนซ่อมที่จิ้มไข่เอานาฬิกาดีกว่าพี่
ได้
นี่ให้ใช้5 เหรียญเลยอะครับ
ใช่แล้ว5 เหรียญนะคะ เอ้า และนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศการแกะ ไม่ใช่การแกะสิการหมุนกาชาปอง
ใช่นะครับ
แล้วเรานะคะก็อดใจคิดดูน้องๆตั้งแต่เกาหลีนะจนกลับมาถึงไทยนะจนกลับมาถึงเชียงใหม่จนกว่าจะมาถึงเชียงราย
นี่ข้ามตั้งแต่เกาหลีกรุงเทพเชียงใหม่เชียงรายอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่จนแทนนะคะจากที่มันมี3ลูกนะคะตอนนี้มันเหลือ2ลูกค่ะน้อง
<laughs> มันผ่านการเดินทางมานานนะครับ
นี่ถ้าสมมติว่าพี่วิกรอไปน่านกับกรุงเทพหรืออะไรอาจจะเหลือแค่ลูกเดียวนะคะตอนนี้
โอ้บอกแล้วให้ไปซื้อหน้าโรงเรียนเทศบาล3มา
ไม่เหมือนกันไหมเนาะแล้วเราก็ยังไม่ได้แกะเรายังไม่รู้เลยว่า2ลูกเนี้ยข้างในเป็นอะไรแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าไอ้ลูกที่หายไปอ่ะคือตอนหมุนแอนไหนมา
ใช่แต่ตู้มันไม่เหมือนกันนะตู้มันเป็นของต่างๆกัน
ใช่งั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะลุ้นกันคนละอันนะคะว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรพี่วิกตัวเล็กก็จะแกะเล็กเนาะน้าโอตัวใหญ่ก็แกะอันใหญ่นะคะ
จริงเหรอ โอเค
สำหรับน้องๆนะคะที่ไม่เคยเล่นเนาะมันก็จะเป็นพลาสติกกลมๆชมพูขุ่นๆนะคะแล้วก็มีสกอตเทปติดอยู่นะคะแล้วก็จะมีตัวแกะไว้ตรงนี้นะคะให้เราแกะออกมาเนาะเราก็จะเปิดนี่ แล้วก็เปิดออกมา จึก
เปิดยังไงอะพี่
เฮ้ยน่ารัก นี่ โอ้ยดูดิ
อะไรอ่ะ
เป็นคิตตี้ค่ะ
เอาพวงกุญแจเหรอครับ
ใช่แล้ว นี่น้องๆนี่คือตัวที่พี่อุ๊กอิ๊กแกะมานะคะจะเป็นหน้าคิตตี้นะ โบสีแดงนะคือคิตตี้มีตัวด้วยปกติเราจะเห็นคิตตี้มีแต่หน้าไง ดูดิ
อ๋อ นี่เพิ่งรู้เลยเนาะคิตตี้จริงๆเป็นหมูอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ น่ารักเลยชอบ
แต่น่ารักจริงน่ารักจริง
คิตตี้อะ
น่ารักจริงยอมใจ
ปกติมีแต่หน้าแต่นี้
อ่ะอีกอันหนึ่งครับ
ชอบ น้องไม่แกะเหรอคะ
มาให้พี่วิกแกะเลยอีกอันหนึ่งเดี๋ยวพี่
อ๋อในใบนะคะก็จะบอกว่ามันมีทั้งหมดอยู่5ตัวจะมีคิตตี้ My Melody อะไรอย่างเงี้ยเนาะดูสีน่ารักดีแต่ดีใจนะที่ได้ตัวแรกอ่ะได้เป็นคิตตี้นะคะน่ารักมากๆเลย
น่ารักน่ารักอันนี้รู้สึกจะราคาแพงกว่าเพื่อนด้วยนะตอนหยอดอ่ะใช่แล้ว
อ๋อ เหมือนจะ 2,500 ป่ะคะใช่ไหมอันอื่นเหมือนจะ
ครับ
2,000 เนาะ อุ้ยเป็นนาฬิกา
ติดกระดาษไว้ให้
ตอนแรกอะค่ะเข้าใจว่าเป็นนาฬิกาที่เป็นแท็บ
อ๋อคือเหมือนไม้บรรทัดที่มันรัดแขนอะแป๊บ
อะน้องเคยเห็นไหม ใช่ดีไหมบรรทัดที่แบบแค่ระวังก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่
ลายอะไรเอ่ย
แกะพร้อมกันเนาะ โอ้ยน่ารักมากเลยเป็นสีชมพูม่วงค่ะน้องๆนี่
เขาเขียนว่าอะไรอะคะ
สายเขาดูแข็งแรงนะสายเป็นพลาสติกปกติเลยนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นตัวสายนะคะสายก็จะมีลายด้วยนะเป็นรูปดาวรูปอะไรอย่างเงี้ยดูดีน่ารักมากเลยอะ อุ้ยแต่ว่า
ชื่อโจจูหรือเปล่าโรซ่าโรซ่าของพี่ชื่อโรซ่า
อ๋อมีชื่อด้วยเหรอคะ น้าโออ่านออกเหรออ๋อมีภาษาอังกฤษตอนแรกเข้าใจว่าน้าโออ่านภาษาเกาหลีซะอีก
<chuckles>
นี่นะคะก็จะเป็นแต่ละรุ่น เนาะที่แบบให้ดูของเราก็จะได้ตัวนี้เนาะเป็นตัวเอกเหมือนกัน
ครับผมนะ
แต่ละชื่อนี้
โรซ่านะครับ
ใส่เลยดีกว่า
นะ
เขาจะมีแถมให้ด้วยนะคะเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าเราจะใส่แล้วให้ดึงออกนี้ป่ะคะใช่ไหมนะโอ
ใช่ถ่านจะได้ยังไม่เริ่มทำงานใช่ไหม
ซึ่งนี่ เริ่มทำงานแล้ว เห็นไหมเอ่ยแต่นี่ยังไม่ได้
นี่
reset เวลานะคะเดี๋ยวเราจะตั้งเวลากันก่อนใช้ได้จริงอะ
นะครับ
ดีใจอะ เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นะคะพี่อุ๊กอิ๊กนะคะก็จะกลายเป็นคนที่มีเวลามากขึ้นนะคะ
ใช่เหรอครับปกติมีเท่าไหร่ครับปกติมี24 ชั่วโมง
ปกติมี24 ชั่วโมงนะคะใส่2อันปุ๊บก็กลายเป็น48 ชั่วโมงเลยค่ะตอนนี้กลายเป็นคน้มีเวลาเยอะทันทีนะคะถ้าใครอยากให้พี่วิกมีเวลาให้ก็ซื้อนาฬิกามาให้
โอ เป็นมุกที่ แฮ่ หมดไปแล้วสองลูกนะครับของกาชาปองเรา
โอ้ยอีกอันต้องไปตามหาเสียใจอ่ะอีกอันอยากรู้มากเลยยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรเหมือนจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่อ่ะที่พี่วิกจำได้อ่ะใช่ไม่แน่ใจว่าจะได้อะไรในนั้นนะคะ
ใช่ เหมือนจะเป็นมาเวลนะ เสียใจอ่ะ
แต่น่ารักมีความปลื้มปิ่มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิตตี้หมูนะคะ หรือนาฬิกาสุดฟรุ้งฟริ้งนะคะก็ชอบทั้งสองอันเลย
คุ้มนะคุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้มอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปห้อย
นะครับ น่ารัก
ชอบ
นาฬิกานี่คุ้มมากเลยนะขอบอก
ใครเคยได้อันไหนเคยเล่นอันไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกข้างใต้ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พี่อุ๊กอิ๊กกับน้าโอด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วนะ
บ๊ายบาย
ดีใจมีเวลาเยอะ บ๊ายบาย น่ารักอ่ะน่ารักจริงๆนะเนี่ย
เราเหรอ